ารถไปทดคืนทองได้เหมือนเดิมไหมครับป๋าเบียร์
เอามา จะทำอะไร ลงดีๆก็ได้
ทันทีค่ะคุณผู้ชม แม่ตั๊กขาวันนี้พร้อมชี้แจงไหมคะ พร้อมชี้แจงไหมคะคุณแม่ตั๊ก
แม่ตั๊กครับเครียดไหมครับเครียดไหมจ๊ะเครียดไหมจ๊ะคนสวย เครียดไหมคะ กังวลใจอะไรไหมครับ
เรายืนยันเหมือนเดิม
ป๋าเบียร์เครียดไหมครับ
ไหมคะ
ยังอยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมไหมครับแม่ตั๊กครับ
9.99% ยืนยันเหมือนเดิมไหมคะ
คุณครับสงสารผู้หญิงหน่อยครับขออนุญาตเกียรติผู้หญิงได้ไหม
มาชี้แจงให้นะ
แต่ว่าปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาไหมครับป๋าเบียร์ ป๋าเบียร์ มีอะไรจะพูดถึงผู้เสียหายที่เขาออกมาร้องเรียนอะไรบ้างไหมครับ
อยากบอกอะไรผู้เสียหายไหมคะ
อยากขอโทษไหมคะ
ให้การกับเจ้าหน้าที่เสร็จแล้วให้การต่อนะครับผมขอบคุณมากครับพี่สื่อ
แล้วป๋าเบียร์กับผู้เสียหายเนี่ยสามารถไปทดคืนทองได้เหมือนเดิมไหมครับป๋าเบียร์
แล้วเรากังวลบ้างไหมครับ
อันนี้เป็นภาพบรรยากาศสดๆ ใคร อยากเห็นหน้าเห็นตา ใครอยากรู้ว่าเขาหายกันไปไหนมา วันนี้นุ่งขาวห่มขาวกันทั้งคู่นะคะ ก็สีหน้าแววตาเป็นยังไงคุณผู้ชม คุณตั๊กเนี่ยถ้ามองเข้าไปเนี่ยก็เหมือนลักษณะว่าเธอกำลังร้องไห้อยู่นะ ถ้ามองไม่ผิดนะคุณผู้ชมคะตอนนี้เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะคะ ก็ถ้ามองเข้าไปดูเหมือนลักษณะว่าคุณตั๊กในระหว่างการให้การอยู่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เหมือนเธอจะร้องไห้หรือเปล่านะ ยิ้มมองไม่เห็นน้ำตาแต่ว่าลักษณะสีหน้าเนี่ย คล้ายๆกับเหมือนร้องไห้อยู่นะ ก็ไม่รู้ว่ายิ้มมองผิดหรือเปล่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ด้วยกันคิดเห็นยังไงนะคะพิมพ์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันหน่อย อ่ะก็ร้องไห้นะ เพราะว่าเธอยกมือมาปาดน้ำตาแล้วนะ คือเมื่อสักครู่ มองจากไกลๆนะผู้ชมขาที่เห็นเนี่ยชัดๆก็คือทางด้านของพี่โจช่างภาพของเราซูมเข้าไปเนาะแต่ว่ายิ้มก็ ยืนดูอยู่ข้างหน้าห้องนะคะคุณผู้ชมตอนแรกมองไม่ชัดว่าเอ๊ะเหมือนลักษณะเหมือนร้องไห้แต่ว่ายังมองไม่เห็นน้ำตาแต่ว่าเอาเธอยกมือขึ้นมาปาดน้ำตานะคะก็ชัดเจนค่ะว่าตอนนี้เธอกำลังให้การอยู่แล้วก็ร้องไห้ไปด้วยในระหว่างให้การนะ มาร่วมติดตามบรรยากาศสดๆพร้อมๆกันเพราะว่าทางด้านของคุณเบียร์เนี่ยเขาบอกแล้วว่าถ้า ให้การแล้วเสร็จถ้ามีการชี้แจงกับทางด้านตำรวจแล้วเสร็จจะมีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะเพราะว่ารอบก่อนหน้านี้เธอไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรนะคะทางด้านของคุณเบียร์ก็บอกว่าสงสารผู้หญิงด้วยสงสารผู้หญิงด้วยอย่าเบียดอย่าเบียดนะคะเดี๋ยวพอ ให้การเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาชี้แจงกับสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นะคะ แม่ก็ตามติดต่อเลย นะคะ วันนี้ <laughs> บ่ทันได้ไปข่าวอีหลาเด้อมาข่าวไอ้แม่ตักก่อนแม่ตักก่อน ทำไมแม่ต้องติดตามข่าวนี้เพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้มันเป็นความรู้เลยล่ะ เพราะว่า ทำไมเขาจึงโดนจับเขาทำอะไรไว้ ทำไมแม่จึงมาทำข่าวนี้ ร่วมไปด้วยแม่อยากให้รู้ว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ นะลูกนะทำอะไรไว้ไม่มีใครหนีบ่วงกรรมได้ เพราะนั้นอย่าพยายามสร้างเวรสร้างกรรมกับใครอย่าเอาเปรียบใครอย่าคิดว่าตัวเองฉลาดแล้วไปหลอกคนที่เขาโง่คนโง่เขาก็โง่จริงๆ แต่สวรรค์ก็ ต้องทำโทษสำหรับคนที่เอาเปรียบคนหรือหลอกลวงคนก็ได้นะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันก็ขึ้นอยู่ สติ <laughs> สติ สำคัญมาก ถ้าเรามีสติปัญญา วิเคราะห์แยกแยะ ไม่มีความละโมบโลภมากเราก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อของเขาแม่หญิงจำเป็นต้องทำข่าวนี้ วันนี้ให้พวกคุณได้รู้ สติ สำคัญ ไม่มีใครมาค้าขายลงทุนทำธุรกิจแล้วจะยอมขาดทุนไม่มีถ้าเขาอยากจะขาดทุนเขาไม่มาทำค่ะ ต่อให้รวยร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านเขาก็ไม่ทำ เคยเห็นไหมขออนุญาตเอ่ยนะ CP มีไหมเขาขายของขาดทุนไม่มี CP เขาไม่ได้เอาทองมาขายขาดทุนไม่มีค่ะแต่มีอยู่คนหนึ่งที่กล้าทำนั่นคือคุณพิมรี่พายคุณพิมรี่พายนี่ แกของจริง แต่แกก็ทำในจำนวนที่แก สู้ได้นั่นคือเงินที่กำไรแกเหลือแล้วแหละแกอยากคืนให้ พิมรี่พายนี่ของจริง อันนี้แกก็ไม่เป็นไรเพราะแกของจริงไงแกไม่ได้หลอกลวงใครถามว่าแกมีคดีไหมก็มันก็มีเรื่องเกี่ยวกับ ศัลยกรรมโน่นนี่นั่นหมอไม่ได้มาตรฐานอะไรก็ว่ากันไปแต่อย่างน้อยก็มันไม่ได้เยอะแบบนี้ไง แต่เหมือนของแม่ตั๊กเนี่ยมันจะโทษแม่ตั๊กฝ่ายเดียวก็ไม่ได้เราก็ต้องโทษเราด้วยที่เราละโมบเกินไปแล้วเราก็ไปอยู่ในเกมของเขา คนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาดคำพูดนี้ที่บรรพบุรุษหรือ ผู้หลักผู้ใหญ่พูดไว้มันเป็นคำพังเพยเราสามารถเก็บมาใช้ในชีวิตประจำวันได้และคำว่าของฟรีไม่มีในโลกอันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่เสมอมีลูกสอนลูกมีหลานสอนหลานเราต้องมาอธิบายด้วยว่าคำว่าของฟรีไม่มีอยู่ในโลกมันมีหลายแบบ คือไม่มีใครให้เราโดยไม่หวังผลตอบแทน น้อยมากมีอยู่อย่างหนึ่งคือรางวัลที่หนึ่งถ้าเราถูกก็เป็นของเราแน่นอนใครก็เอาของเราไปไม่ได้เพราะมันเป็นของเรา อันนี้ถามว่ารางวัลที่หนึ่งเป็นของฟรีไหมมันไม่ได้ฟรีหรอกเราก็ไปซื้อมา <laughs> ใช่ไหมคะแล้วก็บอกว่าโอนเงิน นี่ฉันจะเอาเงินให้เธอ100,000 บาทแต่เธอต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเองนะ50,000 100,000อ้าว เชื่อไหมว่ามีคนเชื่อเรื่องแบบนี้ ฉันจะให้เงินเธอ100,000 บาทแต่จ่ายค่าธรรมเนียมแค่20,000เรายังกำไรตั้ง80,000มันเป็นไปไม่ได้หรอกใครจะมาให้เรา800,000 100,000แล้วต้องไปเสียค่าธรรมเนียมถ้าคนมันจะให้ไม่ต้องเสียอะไรค่ะมันให้เลยมันจะขอเลขบัญชีเราแล้วมันก็โอนมานั่นแหละได้แน่ๆถ้าบอกฉันจะโอนเงินให้คุณแต่คุณต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเองอย่าโอนเด็ดขาด มิจฉาชีพค่ะ ถ้าใครพูดว่าจะให้เงินเราแต่เราต้องให้อะไรเขา มิจฉาชีพไม่ต้องไปให้เงินในกระเป๋าเราถ้าเราไม่ให้เขาเขาก็เอาไปไม่ได้เหมือนแม่ตั๊กเปิดเบานั่นแหละแม่ตั๊กเคยพูดอยู่เงินในกระเป๋าของคุณถ้าคุณไม่โอนให้เขาเขาก็เอาไม่ได้ เห็นไหมเห็นไหมคะอันนี้ก็เหมือนกันวินาทีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ควบคุมตัวแม่ตั๊กไปที่ เขาเรียกอะไรปะสน.บอก ก็มีการเข้าไปให้ปากคำนะคะหลังจากนี้เชื่อว่าน่าจะมีการแถลงข่าวเดี๋ยวแม่ก็ไปตามข่าวมาให้ดูอีกแต่วินาทีที่ ผู้สื่อข่าวสัมภาษณ์ตอนที่หลังจากที่ถูกรวบตัวมาแล้วก็แม่ตั๊กเพิ่นไห้แล้วล่ะคุณตั๊กเขาน้ำตาไหล ก็มันก็อาจจะเป็นแบบว่า ผลพวงเกิดจากการกระทำถ้าเราไม่ทำอะไรไว้เราก็ไม่ต้องรับ แต่เมื่อไหร่ที่เราทำไม่ถูกต้อง แม่ตั๊กเล่ากับโบแมนคนซัวคนเลวหรอกเพียงแต่เขาทำไม่ถูกต้องแค่นั้นเอง ทำผิดกติกาไปนิดนึงก็ประมาณนี้นะทุกคนเนาะเราก็ไม่อยากมาว่าใครชั่วใครเลวทุกคนก็มีทิศทางเป็นของตัวเองรู้ แล้วแต่ว่าใครจะมีวิธีหาเงินแบบไหน ต้องยอมรับว่าคุณตั๊กเราก็เก่งอยู่ <laughs> เขาเก่ง ที่เขาสามารถ ใช้สมอง คือพูดง่ายว่าเขาเอาความฉลาดของเขาที่มีไปใช้ผิดที่ผิดทางนิดนึงถ้าสมองแบบคุณตั๊กเนี่ยเอาไปช่วยเหลือคนสอนคนให้แบบ ค้าขายแบบสุจริตนะไม่มีการแบบว่า ขายของ ต่ำกว่าราคาจริงแบบเนี้ย อันนี้มันเป็นไปไม่ได้แล้วมันจะเข้าข่ายแบบว่าหลอกลวงหรือเปล่าแบบนี้นะแต่ว่าน่าเสียดายความคิดที่ชาญฉลาดของเขาแต่มันใช้ผิดทางถ้าใช้ถูกทางนี่โอ้ยเขาจะเป็นไอดอลเขาจะเป็นแม่พระจริงๆให้คนจนคนที่เขากำลังหาอาชีพ สร้างงานสร้างเงินสร้างอาชีพได้พึ่งพาอาศัยสติปัญญาของคุณตั๊กได้อีกเยอะนะแต่เสียดายเขาคิดไปแบบนี้น่าเสียดายเหมือนกัน บางครั้งบางทีก็เงินมันทำให้เราเปลี่ยนเงินทำให้คนเปลี่ยนเงินทำให้ความคิดของเราเปลี่ยน บางคนนี่ ยกมือไหว้ยกมือไหว้ยกมือไหว้พอมีเงินคุณเบิดอยู่เติ้งฟ้ามันไม่ไหว้ใครแล้วจ้ะกูรวยแล้วว่าประมาณนี้นะทุกคนนะก็ไม่จะมาพูด ว่า ติดตามข่าวไปเรื่อยๆนะครับวินาทีที่คุณตั๊กเขาโดนรวบแล้วก็มาให้สัมภาษณ์เขาก็อ่อนแรงเขาก็ร้องไห้ ดูซิว่าหลังจากนี้เขาก็จะให้สัมภาษณ์ละโอเคดูไปเรื่อยๆแม่หญิงจะอัปเดตมาเรื่อยๆนะคะ คิดว่าน่าจะมีแต่ข่าวนี้เยอะวันนี้ข่าวอีหลาเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์สดอยู่โอเคแล้วเจอกันขอบคุณหลายๆด้วยค่ะสวัสดีค่ะ ดูแม่อยากให้ดูมากๆเลยข่าวคุณตั๊กป๋าเบียร์เนี่ยเพราะมันเป็นความรู้มอง ดูความฉลาดของเขาและเอามาใช้ในชีวิตประจำวันเราส่วนที่ไม่ดีของคุณตั๊กเราไม่ต้องเอามาใช้แต่จนเอาวิธีคิดของเขามาปรับปรุงปรับเปลี่ยนในการเป็นแรงบันดาลใจอะนะ ประมาณนี้ละ <laughs>